สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชมล จิตสำเริญ ชั้นปีที่ 1 สาขาการศึกษาปฐมวัย รหัสนักศึกษา 62121010106 ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอเรื่องโรคอีสุกอีใสใน วัยเด็กนะคะ ค่ะ โรคอีสุกอีใสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีตุ่มใสๆตามร่างกายนะคะ ไม่ว่าใบหน้าหรือข้างหลังหรือว่าตัวนะคะ ค่ะ เราจะมาเรียนรู้โรคอีสุกอีใสกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ โรคอีสุกอีใสนะคะ เป็นโรคติดต่อทางผิวหนังนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเกิดผื่นคัน มีตุ่มนูนขนาดเล็กนะคะ หรือตุ่มใสๆทั่วร่างกายค่ะ ส่วนใหญ่จะพบบ่อยกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีค่ะ อย่างไรก็ตามสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ ค่ะสำหรับในประเทศไทยนะคะ ตารางงานของสำนักระบาดวิทยาศาสตร์ควบคุมโรคนะคะ กระทรวงสาธารณสุข เฝ้าระวังสถานการณ์ของโรคอีสุกอีใสมากนะคะ ตามลำดับนะคะ ส่วนผู้เสียหายนะคะ เสียชีวิตจากโรคนี้ก็พบได้น้อยมาก แทบจะไม่พบในบางปีเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาดูอาการนะคะ อาการของโรคอีสุกอีใสนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยที่จะมีไข้นะคะ ไข้ต่ำ รู้สึกคลั่งเนื้อคลั่งตัวนะคะ เหนื่อยง่าย เฉื่อยชา ปวดศีรษะนะคะ เจ็บคอ อยากอาหารน้อยลงนะคะ อยากอาหารในช่วง 1-2 วันแรกนะคะ การติดเชื้อ จากนั้นก็จะเกิดผื่นเป็นจุดแดงๆตามร่างกายนะคะ ทั่วใบหน้า หน้าอก หลังปาก เปลือกตา อวัยวะเพศ ผื่นแดงเหล่านี้นะคะ จะเริ่มกลายเป็นตุ่มพองขนาดเล็กนะคะ มีน้ำใสๆค่ะสำหรับผู้ที่เคยฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสนะคะ ก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ แต่มันพบได้น้อยมาก และมีอาการเพียงเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาเหตุของโรคอีสุกอีใสนะคะ นี่ค่ะ สาเหตุนะคะเกิดจากเชื้อ วาริเซราซอสเตอร์ไวรัสหรือเรียกย่อๆว่าเชื้อ VZV นะคะ ที่แพร่กระจายได้ง่ายผ่านการสัมผัสหรือกับแผลของผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคโดยตรงนะคะ ทางน้ำลายไอจามหรือการหายใจเอาเชื้อที่ปะปนในอากาศเข้าไปนะคะ เนื่องจากเชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะ เป็นชนิดเดียวกันที่ก่อให้เกิดโรคงูสวัดนะคะ ขึ้นแต่พบได้น้อยมาก ระยะเวลาในการฝากตัวของโรคนะคะ จะอยู่ในช่วง 10-21 วัน หรือประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ผู้ป่วยสามารถแพร่กระจายโรคไปสู่ผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตั้งแต่มีการติดเชื้อนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะมักจะไม่ทราบว่าเป็นโรคนะคะอีสุกอีใส จนกระทั่งสังเกตได้จากผื่นหรือตุ่มตามร่างกายนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการป้องกันโรคอีสุกอีใสนะคะ หรือว่าการดูแลรักษานะคะ การป้องกันนะคะค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยคือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะคะอีสุกอีใสซึ่งแพทย์นะคะก็จะแนะนำให้มีการฉีดวัคซีนจำนวน 2 เข็มค่ะ โดยเริ่มฉีดเข็มแรกนะคะในตั้งแต่อายุประมาณ 1 ปี 12-15 เดือนนะคะ และฉีดกระตุ้นอีกครั้งเมื่ออายุ 4-6 ปีนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันโรคมาก่อนนะคะ ก็จะมีการฉีดวัคซีนจำนวน 2 เข็มเช่นเดียวกันค่ะ โดยให้ฉีดวัคซีนแค่และก็อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการรักษา โรคอีสุกอีใสนะคะ ค่ะการรักษานะคะ ผู้ป่วยที่มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อาจอาการไม่รุนแรงนะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ที่บ้านนะคะ แต่ในรายที่อาการรุนแรงนะคะ เป็นเด็กเล็กสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ ควรไปพบแพทย์เพื่อรักษาได้อย่างถูกต้องนะคะ แพทย์ก็จะรักษาโรคอีสุกอีใสในลักษณะประคับประคองตามร่างอาการที่เกิดขึ้นนะคะ กับผู้ป่วยที่เป็นหลักเพื่อช่วยให้บรรเทาอาการของโรคให้ดีขึ้น หากผู้ป่วยมีไข้ก็จะรับประทานยาในกลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่แอสไพรินนะคะ เช่นพาราเซตามอลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อช่วยฆ่าเชื้อ เช่น ยา อะไซโคเวีย ยาลาไซโคเวียนะคะ เป็นต้นนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ